สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางผลิตภัณฑ์ชั้น สาม ของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอเฟก ประจำเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก จากนักวิเคราะห์บริษัท ดี เอส Future จำกัด โดยราคายางผลิตภัณฑ์ชั้น สาม สำหรับสัญญาส่งมอบเดือนกันยายนของปี สองพันสิบสาม ปิดตลาดเย็นวันศุกร์ไปที่ระดับ เก้าสิบสามบาทหกสิบห้า สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์ ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมณระดับ สองร้อยสี่สิบสาม คู่สัญญาโดยราคายางก็ได้ปรับตัวสูงขึ้นมาในทิศทางเดียวกับราคายางที่ตลาดกลางยางพาราสงขลาที่ปรับตัวสูงขึ้นทั้งยางแผ่นดิบแล้วก็ยางแผ่นรมควันชั้นสาม แล้วก็สอดคล้องกับตลาดล่วงหน้าที่โตเกียวหรือว่าโตคอมที่ได้ปรับเพิ่มขึ้นจากที่ได้ปรับลงมาต่ำสุดในรอบ สอง เดือน เนื่องมาจากนักลงทุนเนี่ยเข้าช้อนซื้อเพื่อการเก็งกำไรหลังจากที่ราคาได้ปรับลดลงมาติดต่อกันหลายวัน แล้วก็ราคายางยังมีปัจจัยหนุนจากพื้นที่ปลูกยางทางภาคใต้ของไทยที่เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลยางผลัดใบอีกทั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาการรายงานสต็อกยางจีนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อยสิบหก ตัน ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นมา สองพันสี่ร้อย กับหนึ่ง ตัน เพิ่มขึ้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าความต้องการใช้ยางจากผู้ใช้ยางเบอร์หนึ่งของโลกยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และก็เป็นผลเชิงบวกต่อตลาดยาง แต่อย่างไรก็ตามราคายางในระยะนี้ยังคงเคลื่อนไหวอย่างผันผวนเนื่องจากการเคลื่อนไหวอย่างผันผวนของทั้งสกุลเงินเยนและราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก อีกทั้งข้อมูลตลาดแรงงานสหรัฐที่ซบเซารวมถึงดัชนีภาคการผลิตที่อ่อนแอของยูโรโซน ซึ่งทำให้นักลงทุนในภาพรวมยังวิตกกังวลเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ส่วนต่อมาก็จะเป็นการรายงานภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิค ในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนั้นดัชนีราคายางปรับตัวขึ้นเล็กน้อยหลังจากที่ทิ้งตัวลงมาต่อเนื่องหลายวันติดต่อกัน โดยดัชนียังสามารถยืนเหนือแนวรับสำคัญที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ได้ทำให้ทางเราประเมินว่าดัชนีน่าจะเกิด Technical Rebound ได้ในระยะสั้น รวมถึงแล้วก็ประกอบกับ indicator หลายๆตัวก็ยังสะท้อนภาวะการขายเกินขนาดหรือว่า Oversold ซึ่งเบื้องต้นนั้นดัชนีก็จะมีแนวรับแรกที่ เก้าสิบสาม บาท มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด จะมีแนวต้านแรกที่ เก้าสิบหก บาท แล้วก็มีแนวต้านถัดไปที่ เก้าสิบแปด บาท สรุปภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิคก็คือว่าดัชนีมีโอกาสที่จะเกิด Technical Rebound ได้ในระยะสั้นหลังสภาพตลาดยังเผชิญต่อสภาวะ Oversold หรือว่าการขายเกินขนาด ในส่วนของกลยุทธ์นั้นก็เนื่องจากสภาพตลาดที่ยังคงเผชิญกับความผันผวน แนะนำให้นักลงทุนเนี่ยเก็งกำไรในกรอบระหว่าง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ถึง เก้าสิบแปด บาทตามลำดับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน และในส่วนของการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางแผ่นรองชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เฟด ประจำเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนักวิเคราะห์บริษัท ดี เอฟ Future จำกัด ได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอให้นักลงทุนเนี่ยโชคดีต่อการลงทุน แล้วก็มีความสุขต่อการลงทุนตลอดสัปดาห์ สวัสดีครับ